สวัสดีครับ ช่องตามารถไฟ Channel นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสอง นาทีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีกันที่เดิมนะครับ วันนี้เรามาดูขบวน เจ็ดสองหนึ่ง กันดีกว่านะครับ ว่าจะมายาวจะมาสั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปดูขบวน เจ็ดสองหนึ่ง นั้น ก็ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องตามารถไฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ ตัดภาพไปดูขบวน เจ็ดสองหนึ่ง กันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ขบวน เจ็ดสองหนึ่ง นะครับ กำลังทำขบวนเข้าสู่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ เรามาดูกันครับ มาเลยนะครับ อุ้ย ไม่ได้เข้าทางสี่ตามปกตินะครับ วันนี้เข้าทางหนึ่งนะครับ เหลือจะเชื่อนะครับสำหรับขบวน เจ็ดสองหนึ่ง วันนี้นะครับ หายากนะครับ ขบวน เจ็ดสองหนึ่ง ที่จะเข้ารางหนึ่งนะครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าทางที่หนึ่งสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็มีบตยนะครับ รถหินแล้วก็คอนภาระนะครับ เป็น สี่ห้าสองสาม นะครับเข้าสู่รางที่หนึ่งนะครับ สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านหน้ากันเลยนะครับ ครับ เราก็ไปเดินกันดูใกล้ๆกันเลยนะครับ สำหรับขบวน เจ็ดสองหนึ่ง ในวันนี้นะครับ เจ็ดสองหนึ่ง ที่พิเศษนะครับ เข้าทางที่หนึ่งสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวก็ได้เดินดูริ้วขบวน เจ็ดสองหนึ่งกันไปในตัวนะครับ เดินไปดูด้านหน้ากันเลยนะครับ ก็ ขณะที่เปลี่ยนเวร ที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับก็ ทำการลงสินค้านะครับจากคอนภาระนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหน้ากันเลยนะครับ วันนี้ก็มากับ ขุนศึกนะครับ จี เอ สี่ห้าสองสามนะครับ ครับ ก็เมื่อสักครู่นะครับ หลีกกันที่คลองไทรนะครับ ผมไปไม่ทันนะครับก็ มาดักกันที่นี่เลยนะครับ นี่กำลังก็ ดูสินค้ากันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนขบวนรถออกจากสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีกันเลยนะครับ ครับมาดูอีกฝั่งกันนะครับ เป็นเลี้ยวขบวนเจ็ดสองหนึ่งนะครับ ก็มีบพหแล้วครับ ตู้คอนภาระนะครับ รถหินสองคันนะครับบตยหนึ่งตู้แล้วก็เป็นหัวรถจักรทำการนะครับ ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะจะถ่ายกันที่ชานชาลาที่สองหรือว่าจะไปตรงจุดตัดกันดีนะครับ ก็กำลังเดินดูเลี้ยวไปด้วยกำลังคิดไปด้วยนะครับ นี่ครับ รถจักรของเรานะครับสี่ห้าสองสามนะครับ เมื่อโดนแดดแล้วก็สีสันก็ สวยสดงดงามครับขาวผ่องกันเลยทีเดียว วันนี้แดดดีแดดสวยมากเลยนะครับ รอ ออกจากสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยของขบวนเจ็ดสองหนึ่งแล้วนะครับ จะออกจากสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีในไม่ช้านี้แล้วครับ ขณะนี้นะครับขบวนเจ็ดสองหนึ่งก็กำลังไหล ออกจากสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ออกไปแล้วนะครับ มาไวไปไวนะครับขบวนเจ็ดสองหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ ก่อนจากลากันนะครับก็กระผม ขอฝาก กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับช่องตามารถไฟไว้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คอนเทนต์ของสำหรับวันนี้นะครับก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คอนเทนต์หน้านะครับ กับผมตามารถไฟขอจากเพียงเท่านี้นะครับ กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ เก็บเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แดดออกเมื่อรถไปนะครับแดดหุบเมื่อรถมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ทีมเจเคขึ้นนำน้อง